โอเคครับพี่น้องครับ ส่งงานกันแล้วครับ Ford Ranger Cab ครับ ตู้ฟาด สิบสอง นิ้วแผงหลัง แปดหกสี่สี่ ฮะ เลือกหุ้มหนังสีดำล้วน เลือกใช้ไฟ สอง สีฮะ วงใหญ่ไอบูวงเล็กสีขาวครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมผลงานกันเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวนะจะขึ้นวอลลุ่มหน่อยนะฮะ อ่า โอเคนะครับ แผงหลัง แปดหกสี่สี่ ขับด้วย Power Amp Gatia สี่หกศูนย์ ฮะสำรองไฟด้วย คา เอ็กซ์ หนึ่งล้านไมโครฮะ ไฟ เอ เค ตัวใหญ่ หนึ่งพันห้าร้อยจุดหนึ่ง ทำหน้าที่ขับซับนะฮะ สิบสอง นิ้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ ในตู้ฟาด อาร์ จี บี แบบเปลี่ยนสีได้นะครับ ควบคุมผ่านรีโมทเลย อ่า มาดูกันฮะ กดรีโมทฮะ อ่า อันนี้เป็นแบบแฟลตนะครับ นี่แบบ smooth นะฮะ ปรับได้ทุกอย่าง เลือกสีได้ด้วยฮะ แดง เขียวนะฮะ น้ำเงิน ชมพู ฟ้านะฮะ เลือกได้หมดเลย โอเคนะครับ มาดูต่อที่แผงประตูฮะ แผงประตูครึ่งท่อนใหญ่ แปดหกสี่สี่ เลือกสองสีเหมือนเดิม แผงประตูเป็นสีดำนะฮะ เลือกหุ้มหนังเป็นสีดำเข้ากันเข้ากันนะ ขับด้วย Power Amp เอ หนึ่ง นะครับ เก็บงานเรียบร้อยแบบนี้ ภายใต้แบรนด์กาเทียนะครับ เครื่องเล่นลูกค้ามีมานะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp เจ็ด band Johnny Monitor นะครับ ตัวนี้มีสวิตช์ปิดเปิดให้ด้วยนะฮะ แบบนี้ฮะ ปิดเปิดรีโมทนะฮะ อันนี้ปิดเปิดไฟนะครับ อ่า โอเคนะครับ อันนี้เป็น Ford Ranger นะครับ ปิดประตูให้หน่อยฮะ เดี๋ยวให้ช่างปิดประตูให้ดูฮะ นี่ครับแบบนี้ฮะ สวยๆเลยนะครับ สำหรับใครที่ใช้ Ford Ranger นะฮะ เป็น Ranger Cab สนใจจะติดตั้งงานแบบนี้ Inbox สอบถามน้าได้เลยนะฮะ มาดูงานเข้าสายกันอีกสักนิดนึงนะฮะ เราจะไม่ละเลยเลย เอา แอม เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เข้าสายเก็บงานเรียบร้อยแบบนี้นะครับ ดูฮะ รัดด้วยกระดูกงูนะฮะ ห่อด้วยท่อหดนะครับ ดูงานติดตั้งนะฮะ แบบนี้เลย ลูกค้ารับ switching ไปเล่นด้วยฮะ ไฟอิ่มๆ สิบสี่จุดสี่ นะฮะ ตัวนี้ฮะ มาดูด้านหลัง สิบสี่จุดหนึ่ง ฮะ ความต้านทานในสายน้อยมากนะครับ เราใช้สาย แปด มิลกับ สิบหก มิลนะฮะสำหรับ สี่ แนว แปด มิลสำหรับ class D เราใช้ สิบหก มิลนะฮะ โอเค ใครอยากสวยแบบนี้ ใครอยากดังแบบนี้ inbox สอบถามนะได้เลย คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ